หืม ตื่นมาแล้วอารมณ์ดีเหรอลูก ตื่นมาแล้วอารมณ์ดี ใช่ไหม <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยเล่นคนเดียวก็เป็น โอ้ย หาวปากกว้างจ้ะ โอ้โหย ตื่นปุ๊บง่วงปั๊บเหรอลูก หืม หืม จดจืน จดจืนใช่ไหมลูก มีขี้เกียจใหญ่เลย มีขี้เกียจใหญ่เลย ฮั่นแน่ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเป็นอะไรเนี่ย หืมเป็นอะไรเนี่ย ฮะ เป็นอะไรเนี่ย ยุกยิกยุกยิก <laughs> เป็นอะไรเนี่ย ฮะ ทำไมยุกยิกจังอะลูก หืม โอ้ย อุ้ย อุ้ย อะไรฮะ ยุกยิกยุกยิก หืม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  โอ้ย อารมณ์ดี ตื่นมานี่อารมณ์ดี หืม